เติมน้ำมันเองหนึ่งทีเติมที่ไหนก็ได้บนโลกนี้แล้วก็วันนี้จะพาไปเติมน้ำมันกันเอ๊ะเรียกว่าพาไปรับเงินทอนจากการเติมน้ำมันดีกว่าเพราะว่าไม่ได้สอนอะไรเยอะเนาะ อันนี้ ก็คือแบบกดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็แค่ plug in เข้าไป อันนี้จะสังเกตได้ว่าแบบ ที่มันไม่ accept เนี่ยเพราะว่า เรายังไม่ได้กด อันนี้เราก็เลยมาลองกดให้ดู
มันเติมอยู่เหรอ
ใช่เติมอยู่
เราต้องกดอะไรปะ
กด
นี่คือกดค้างอยู่เหรอ
ใช่ ไปเอาเงินทอนกันนะครับ
นี่คือวิธีการเอาเงินทอนก็คือเอาใบเสร็จใส่เข้าไป
สอดตามบาร์โค้ดนะทุกคน นี่ไงมาแล้ว ทั้งหมด 5,801 บาท 1 เยน แม่คืนมา 5,000